Victoria นะคะ ตัดเสร็จพร้อมส่งแล้วเลยนะคะ ตอนนี้นะคะใช้งานได้ สาม แบบเลยสไตล์แบบคอชก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะสะพายขึ้นไหล่สะพาย cross body นะคะคล้องแขนได้หมดเลยนะ ทรงคอชนะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยนี่ น่ารักมากตัวนี้นะคะ ใส่ของเข้าไปแล้วจุเลยนี่ ไซส์ของเขาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม เซนประมาณ เก้า นิ้ว มีช่องซิป ช่องเสียบมือถือให้พร้อมเลยนะ ภายในนะคะ ตัวนี้นี่แบบนี้เลย เป็นหนังแกะมาพร้อมราคาส่งจ้า เห็นสวยๆแบบนี้เก๋ๆแบบนี้ได้หนังแกะแบบนี้ จัดโปรลดเหลือเพียง สองพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น นี่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยสวยมากเก๋ด้วย เหลือเพียง สองพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น ได้หนังแกะแท้ทั้งใบนิ่มและเบามากเลยนะ มีหลายสีพร้อมส่งเลย ตัวนี้สีน้ำตาลช็อกโกแลตเนาะ นี่สีเบจนะคะหรือว่าจะเป็นสีน้ำตาลทองแบบนี้ นี่แบบนี้เลย อ่า สีขาวนะคะ นี่แบบนี้เลย นี่ นี้ สีดำ นี่แบบนี้ นี่ สีเขียวเลมอนนะคะ แบบนี้เลย อ่า สนใจสีไหนแคปหน้าจอได้เลยนะ ตัวนี้เป็นหนังแกะ คือมันเบามาก น้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมแค่นั้นเอง เบาเหมือนกระเป๋าผ้าเลย ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้ ใส่มือถือตระกูลพลัสได้สบายมากเลย จะ cross body ก็ได้นี่ ตัวนี้สายสั่งทำพิเศษมาเพื่อคอลเลคชันนี้เลยนะ เป็นสายโซ่นะคะ ลาซี่นะคะ สวยมาก นี่ ดูสายซะก่อน สวยจริงนี่ แล้วนี่เย็บกับหนังแกะนะคะ สายเลื่อนปรับระดับได้ อยากจะสั้นยาวได้หมดเลย นี่ตัวนี้จัดโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รุ่น Victoria นะคะ สนใจนะ สะพายได้ สาม แบบพร้อมส่งเลยนี่แบบนี้เลย ครบสีพร้อมส่งนะคะ สนใจนะคะ ก็ทักแชทได้หรือว่าจะมาสัมผัสที่หน้าร้านได้อยู่ดุสิตมาร์เก็ตเพลส ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะ คือหนังมันนิ่มแล้วก็เบาจริงเนอะนี่ เป็นหนังแกะแท้ด้วย นี่แบบนี้เลยสนใจทักแชทหรือว่าก็ใส่ตะกร้าก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ นี่เลย น่ารักน่ารักค่ะ